เห็นผู้สาวงามสบายดีอ๋อพี่โยงเกาน้องโยงเกาอยู่พี่ <laughs> น้องชื่ออะไรเนี่ยฮะหมวย
มัวซอง
อะไรนะ ไม่ได้ยินเอาเอาพูดตรงนี้
ซื้อมัวซอง
Você preferiu de todas, então, com a parte de cima
หมัวจง
โดย
preta?
โอ้โยงเกางามนี่
Você mudou a opinião, né?
โยงเกาบ่เนาะ
ขอบใจ
โยงเกาน้องงามอีหลีเด้อน้องขาวงามเด้อพี่น้องเด้อนี่มาขายให้นี่เนาะ
โดย
เอาใกล้ๆกันเลยนี่ขายอะไรเนี่ย
กระโปรง
ขายกระโปรง โอ้
Não, não, não me.
ขายกระโปรง นี่นะครับผม
Não, não.
ขายได้ไหนกระโปรงพวกนี้นะ
เอาเดี๋ยวนี้แสนห้า
เออ แสนห้าโอ้
โดย
คนลาวสูงคือกันเนาะ อันนั้นก็น้องบ่
São todas diferentes, eu não sei qual provar.
สบายดี เออ เอาเลย เอาเลย ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ บ๊ายบาย